ไข่ดาวฟองเบลอนะคะฟองละ5 บาท ไข่ดาวฟองเบลอนะคะฟองละ5 บาท คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะอย่าคลิปยาวเกินไปขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปกดไลค์กดคอมเมนต์กะเพราหมูกรอบอร่อยๆ กินข้าวหรือยังคะเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกันฟอง น่าทานไหมคะเพื่อนมาจ้ะกินกะเพราหมูกรอบด้วยกันอร่อยๆมื้อนี้เมนูข้าวสวยนะคะ ฟอง น่าทานไหมคะเพื่อนมาจ้ะกินกะเพราหมูกรอบด้วยกันอร่อยๆมื้อนี้เมนูข้าวสวยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกะเพราหมูกรอบอร่อยๆ ชิ้นใหญ่มากเพื่อนๆ เขาให้เยอะมากเลยนะร้านเนี้ย40 บาท วันนี้ไปข้างนอกมาแล้วก็ซื้อข้าวเข้ามากินเลย กะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อย กินข้าวหรือยังคะเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกัน คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะอย่าคลิปยาวเกินไปขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปกดไลค์กดคอมเมนต์ ไข่ดาวฟองเมลเลอร์นะคะฟองละ5 บาท ไข่ดาวฟองหนึ่งเป็น45จานเมลเลอร์เลยค่ะ วันนี้ไปข้างนอกมาแล้วก็ซื้อข้าวเข้ามากินเลย มินกดหัวใจขอบคุณค่ะ มาค่ะทานข้าวด้วยกัน ขอบคุณนะคะ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อย มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อย ไข่ดาวฟองหนึ่งเป็น45จานเบลเลอร์เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากกินข้าวนำกันมื้อนี้บ้านครีมก็มี กะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะทุกคน นี่ไข่ดาว1ฟอง กะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อย กินข้าวหรือยังคะเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกัน วันนี้ไปข้างนอกมาแล้วก็ซื้อกับข้าวเข้ามากินเลย ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจานมาเลอะเทอะเลย ไข่ดาวฟองหนึ่งเป็น45จานมาเลอะเลยค่ะ ไข่ดาวฟองหนึ่งเป็น45จานมาเลอะเลยค่ะ ฟอง น่าทานไหมคะเพื่อนมาจ้ะกินกะเพราหมูกรอบด้วยกันอร่อยอร่อย มื้อนี้เมนูข้าวสวยนะคะ ชิ้นใหญ่มากเพื่อนๆ เขาให้เยอะมากเลยนะร้านเนี้ย40 บาท กะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อย กินข้าวหรือยังคะเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกัน ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจานมาเลอะเทอะเลย ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจานมาเลอะเทอะเลย